สวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ ก็ต้องหาอะไรมา เสริมมาเติมนะครับ ให้มันเกิดความอบอุ่นนิดนึงนะครับ หาหมวกมาใส่ หาเสื้อมาใส่ จะได้อบอุ่น จะได้ไม่เจ็บไข้กันนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ที่ ยังต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับ กับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็มีบริษัทหลายแห่งปิดตัวกันไปนะครับ มีคนตกงานกันเยอะก็น่าเป็นห่วงนะครับ เคยได้ยินเรื่องห่วงโซ่อาหารกันบ้างไหมครับ ก็คือเป็นเรื่องที่สัตว์ใหญ่ไล่กินสัตว์เล็กนะครับ เช่น หนูไปกินต้นข้าวต้นหญ้า เสร็จแล้วก็งูก็ไปกินหนูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเจ้างูนั่นเองนะก็ถูกพวกนก นักล่าหรือพวกอินทรีนะครับ จับไปกินอีกทีหนึ่งแต่อินทรีก็จะโดนอะไรกินก็ น่าจะเป็น อะไรที่ใหญ่กว่าอินทรีนะครับ ที่กินอินทรีได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง สัตว์เล็กกลายเป็นอาหารสัตว์ใหญ่นะครับ ในธรรมชาติมันก็อาจจะดูไม่น่า เป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ มันเป็นการควบคุมประชากรสัตว์นะครับ ให้มีความสมดุล แต่ในชีวิตจริงของคนเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ เช่นในการ แข่งขันทางธุรกิจที่มันมี ความรุนแรงมากเนี่ย คนที่มีทุนเยอะกว่านะครับ คนที่มีทุนมากกว่าเนี่ยก็ จะเป็นฝ่ายได้เปรียบและก็เป็นผู้ชนะในตลาดการแข่งขันนะครับ ก็เลยมีการปิดตัวของบริษัทที่เล็กๆน้อยๆนะครับ คือรายได้วันนี้อาจจะมีแต่ว่าในวันข้างหน้ามันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ลูกค้าวันนี้มีวันหน้ามันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบ ฉับพลันและใครก็ไปควบคุมอะไรไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้คนเราเนี่ยเดิน ไปไม่ถึงจุดหมายชีวิตนะครับ อันนี้ก็ต้องกลับมาที่ การสร้างฐานที่มั่นของตัวเองนะครับ ถ้าใครมีที่มีทาง ที่จะปลูกข้าวกินเองได้ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้นะครับก็ไปทำไปสร้างก็จะ รอดพ้นจากวิกฤตได้นะครับ เพราะว่า ในที่สุดแล้วคนเราทำมาหากินเนี่ยหาเงินมาเนี่ยมันก็ไปซื้ออาหารอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเราสร้างอาหารเองได้เนี่ยมันก็จะรอดนะครับจากวิกฤตตรงนี้ ก็อยากจะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีแนวทาง ได้มีหนทางที่จะนำพาชีวิตไปนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ถ้าคิดว่าอยู่ในระบบวงจรที่มัน เราต้องกลายเป็นเหยื่อมันไม่เหมาะกับเราก็ไปสร้างอาณาจักรตัวเองนะครับ เป็นอาณาจักรเล็กๆนะครับ แต่มันสวยงามนะครับ คงจะได้ยินคำว่า small is beautiful นะครับ ก็คือเล็กๆแต่สวยงามหรือจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ จิ๋วแจ๋วมีคุณภาพ มันก็ทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ เมื่อดอกบัวไม่ยอมจมอยู่ใต้สายน้ำรุ่งเช้าจึงได้พบแสงตะวัน กลีบดอกผลิบานสวยงาม ไม่ต้องกลายเป็นอาหาร ฝูงเต่า ฝูงปลา ตลอดกาล ก็เหมือนดังคน ที่ยอมรับเผชิญความจริง ทุกสิ่งที่เป็นปัญหาจึงมีทางแก้ไข สังคมก็จะดีงาม จะหยัดยืนเข้มแข็งต่อไป ผู้คนไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อ ไม่ตกอยู่ ในวงจรห่วงโซ่อาหาร ที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กวอดวายทางสายน้ำ สร้างกฎเกณฑ์ให้คนทุนน้อยได้หยัดยืนเข้มแข็งต่อไป ไม่ต้องคอยความช่วยเหลือจากใคร มีอาณาจักรตนเองที่ปลอดภัย ทุกคนไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อ ทุกคนพึ่งพาตนเองได้ไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อ ทุกคนพาตัวเองออกไป จากห่วงโซ่อาหาร